สวัสดีจ้าผักกาดหอมกับคุณแลมโบพี่น้องจ้ามาพ้อกันในป่าเห็ดอีกแล้วเด้อมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องม่วนหรือบ่จ้าอ่าก็เป็นเวลาค่ำแล้วล่ะจ้าเลือกบลูเบอร์รี่เสร็จก็พากันปบเข้าป่าจ้าพี่น้องป่าข้างบ้านนี่ล่ะมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อวันที่เก้าสิงหาคมหกหกจ้า <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยดอกแรกแหกหมานพี่น้องจุกุคือคนเก็บกะสิแอบคือคนเบิงอยู่น่ะล่ะพี่น้องอู้ยกลมอุดหลุดกลมอุดหลุดป่ะป่ะป่ะยางต่อจ้ะยางต่อโอ้ยบ่ทันได้ยางพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้เห็นสองเห็นสองแต่บ่แม่นสองเด้อฮ่าว้ายคุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดบอกว่าชอบมากท่าแหวกมอดเนี่ยเห็นสองแต่บ่แม่นสองเป็นแนวใดกับสามตัว <laughs> ม่วนอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มีเวลาเก็บบ่โดนเด้อเห็นบ่นี่ตกปอแปะปอแปะมาอีกแล้วอ่ะใส่ตะกร้าไว้ใส่ตะกร้าไว้ก่อน <laughs> ใส่ตะกร้าไว้ก่อน <laughs> กลมอุดหลุดแล้วโอ้ยกลมอดหลอดอีกแล้วพี่น้องเห็นดอกนี่สายตาฟาดไปหาดอกอื่น <laughs> สร้างความหวังให้กับผู้ชมความหวังอุ้ยงามงามงามบ่ให้หวังจังใดพี่น้องงามป่านนี้แหม <laughs> อ่ะอ่ะก่อนที่สิเก็บเห็ดมาเบิ่งหยังนี่ก่อนนี่อบอุ่นคือหยังนี่ <laughs> อ่ะอยู่นี่เก็บเก็บเก็บอู้ปาดเอาแล้วเด้อบัดนี้งามคักงามโพงามโพดงามโพ <laughs> อู้ยพี่น้องย่างเข้าป่ามาหานาทีก็ได้อุ้ยไปย่างต่อย่างต่อย่างอีกจักหน่อยมาอีกแล้วโอ้ยกลมอุดหลุดอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนตะกร้าแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> คาดว่าเราจะมีเฮว่ะอากาศปิดอากาศปิดปิดจังใดก็มองเห็นอยู่เด้อพาดแข็งแข็งหากไม่หัดอยู่อืม โอ้ยพี่น้องจ๋าเห็นหยังน้ำกันบ่นั่น แป้นเอิดเติดขึ้นมาปาดคืองามแท้ อยู่กับขุยสนนะ อ๋อ คักคักคัก เก็บไว้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องฝนก็ยังห้ำอยู่จ้ะหอมกระแบก ขากล้องมากคือกันว่าสิตัดขาให้เบิ่งอยู่จ้ะ โอ้ยสร้างความตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้อง สร้างความตื่นเต้นอีกแล้ว อยู่จอมปลวกเดินเดิน จอมปลวกยามอด อ่ะอ่ะอ่ะให้ดู ให้เบิ้งให้เบิ้งนี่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  พี่โบอยู่นี่พี่โบจอด รถเก็บเห็ดเหลืองนะจ๊ะ ประเดิมอวบอวบทั้งนั้นเลยจ้ะ สองมือมาแวะเทือหนึ่งเด้อพี่น้องจ้ะโอ้ยนี่เด้อจ้ะพี่โบเก็บเห็ดเหลืองจ้ะ คนละแห่
Ja. Mm.
ว้าว
Mm.
ฮะ ยะ Jätteduktig älskling.
Ska jag fylla?
Ja, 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 ja. โอ้ยอากาศมืดพี่น้อง <laughs> อากาศมืดมืด แต่ขาเห็ดขาวขาว พอสะท้อนได้อุ้ยมีอีกมีอีก มีอีก เขามาภูมิสนพี่น้อง มืด มืดน่าเกลียด พี่น้องหอมอยู่ในป่าเด้อแต่ส่องออกไปนอกถนน เบิ่งเอาเบิ่งเอา <laughs> เพิ่นเสียงอยู่หัน เสียงเฮ็ดหยังเก็บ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  เสียงเฮ็ดหยังท้ายตาตายคืองามแท้พอพะญางามแท้เดี๋ยวก่อนคานก่อนเด้อ คือว่าอยู่ที่สูงน่ะ ป๊าดทิโต ขอดอกเด้ออันนี้จะเอาไปเป็นเสื้อเป็นแนวจ้ะ เบิ่งเอาเบิ่งเอา แนมจากข้างในมาเด้อ ป้าพี่น้องจ๋า อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์พี่น้องเบิ่งเฮ็ดดอกเดียวขวางเด้อเลยเลย มวนน้ำกันบ่จ้ามวนน้ำกันบ่พี่น้องเอ๋ยป้าพี่น้องอีฉันสิเป็นลม สิเป็นลม เฮ้ย สิเป็นลมเพราะหยัง งามคัก อู้ ป๊าดพี่น้อง คัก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  คักงามคักอีกแล้ว <laughs> สุดยอดสุดยอด โอ้ย พี่น้องจ้า ป่าสนกะสิมืดจักหน่อยเด้อเพราะอากาศปิดแต่ว่า หอมเห็น เห็ดดอกใหญ่ใหญ่ <laughs> พี่น้องเห็นน้ำกันบ่เนาะ มาแม่นเห็ดหยังนี่ เห็ดอะไร อุ้ยเห็ดผึ้งหวานตัวนี้ โอ้ เอาอะไรมันมืน มันลื่นอีกแล้ว มันลื่นค่ะมันลื่น ว้า อ่าเป็นรูปหัวใจเลยค่ะวันนี้ เห็ดรูปหัวใจเลยค่ะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ อ่าใส่ตะกร้าไว้ก่อน บ่ต้องย่านเด้อพี่โบอยู่หันจ้ะ บอกเจ้าของนี่ละพี่น้อง ขั้นย่านก็บ่เห็นแนวนั่นเด้อนั่นนะ อู้ ให้ทวงได้เถอะจ้ะ ให้ทวงแหน่ อุ้ย ขาวอุดหลุด มาแนวขดอีกแล้วพี่น้องอู้ โอ้ย อุ้ยขอบคุณไม้กันสั่นจากแม่ขวัญสวีเดน พี่น้องได้เห็นมุมไกลนำ <laughs> ว้า อ่า รองเท้าคู่ใหม่ก็ยางสวบสวบสวบพี่น้องนี่ โอ้ยโอ้ย อืม โอ้ย ขาดว่า ขาดว่าสิได้เห็ดงามๆอีกแล้วพี่น้อง แม่นบนเนี่ย โอ้ เปิดแข็ง โอ้ย ไปอีกทางไปอีกทาง โอ้ป้าดพี่น้อง นอนกลมอุดหลุดเลย งัดเอานกโขดหิน เพราะว่ามันชื่อสเตนซบนะคะสเตน คือหินจ้ะซบคือเห็ดผึ้ง โอ้ยมาแบบนี้โอ้ โอ้ยมาหลายมาหลาย <laughs> มาแบบนี้ เอฟ ซี ตื่นเต้นตาม หนึ่ง สอง ดอกนี้ไม่เอาเอาไว้ก่อน สามดอกนี้กินแซบเอาจ้ะ ดอกนี้ก็ได้ สี่ อู้ขยักไว้หลายดอกเด้อ อ่า ตะกร้าที่สามแล้วละ นั่นอีกนั่นอีก ขาวกลมอ่อนหล่อนอยู่ โอ้โหโคตรคักบัดนี้ อู้ ปฏิโทปฏิโท งามคัก โอ้ยอย่าเอิ้นอย่าเอิ้น คุณเลมโบว่าที่รัก ที่รักคุณโอเคไหม <laughs> จังซี่มันเกินโอเค โอ้ เห็ดขอนสนจ้ากำลังอ่อนๆ แต่ว่าหอมบ่ค่อยเก็บเด้อจ้า อ่าบ่กะบ่บ่กินกะบ่เก็บเนาะจ้าพี่น้องอย่าว่ากันเด้อเห็ดขอนสนจ้ะ งามคัก ในป่าคุณเลมโบในแห้งหลายจ้ะแต่ว่าหอมก็บ่บ่ค่อยได้เก็บจ้ะ ออกมาสู่แสงสว่างภายนอก <laughs> ก็ย่างไก่เติบดอกค่ะ เพราะว่าตรงนั้นเป็นที่จอดรถนะเขาเรียกว่าพักคิลิงค่ะ ต้องจอดรถให้มัน ถูกระเบียบหอมบ่ให้แก จอดละล้านเด้ กลัวอันตรายด้วยแล้วก็ไม่กลัวอุ้ยอุ้ย โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา ป๊าดพี่น้อง ขั้นเห็นจังสี่ผู้ใดสิบ่ตกใจไหม กำลังเว้าเพิ่นเพิ่น ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา ซ่าจัง จ้าพี่น้องตอนนี้มาอยู่ในป่าของเฮาแล้วเด้อ จะมาเบิงอันเห็ดที่เฮาเพาะไว้ริมตลิ่งนะจ้ะ ได้ไหนสกริง เด่นโคลา โอ้โห โคลา โอ้โห ให้คุณลำโบเบิงจ้ะสเตนซบนะคะพี่น้อง อันนี้เห็ดเราเพาะเองนะใน ที่ของเฮานะจ๊ะ โอ้โห นี่ แกสีล่อวะสัน หอมกะเอาเชื้อเห็ดมาลงไว้ทุกปีเด้อปีนี้กะเอามา สาดไว้อยู่จ้ะมาแล้วเด้อจ้ะเห็ดเห็ดของเฮามาแล้ว ด้านข้างถนนนะแต่ด้านป่ายังบ่ทันได้ไปเบิ่ง ก็จัดให้ตามคำแนะนำของคุณ มนนภาเฉดนอกนะคะถามมาว่า เห็ดที่เพาะไว้มาหรือยัง นี่จ้ะ <laughs> ป่าแกกะรออยู่จ้ะพี่โบ อืม ก็ยังบ่ได้ตัดขาคือเก่าพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกเนาะค่ะนี่ได้สองตะกร้าใหญ่นะ จ้าส่วนนี้เป็นเศษขาเห็ดนะ ใต้ดอกแก้ยังนะเขาก็เอามาสาดไว้เรื่อยๆจ้ะ เพราะว่ามันมีเชื้อเดิมอยู่แล้ว ไม่ได้เอาคืนไปป้าบนพี่น้อง แต่ก็เอามาสาดไว้แถวเนี้ยทุกปีจ้ะ นี่ใต้ต้นสนน้อยๆนี่ก็มาเด้อคันถึงเวลารอแป๊บนึงจ้ะ นี่ก็มาดอกนึงแล้วไปเข้าบ้านจ้ะพี่โบก็รออยู่เด้นั่นรออยู่บอกว่าให้เข้าบ้านก่อนแกบอกว่าหอมเดินเหนื่อยแล้วว่าซั่น <laughs> นี่ก็สิฮอดบ้านอยู่แล้วพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเฮ็ดของเฮาก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อมื้อนี้ก็เบี้ยวอีกแล้วจ้า <laughs> บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเนาะจ้าต้องขอโทษขออภัยเพราะว่ายุ่งนำฝนฟ้านั่นล่ะจ้าเพราะว่าสิตัดขากลางป่ากะฝนฟ้าตกมาถึงบ้านกะสิยุ่งหลายอย่างอยู่จ้ะกราบขอบพระคุณงามๆเลยจ้าทุกท่านเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามจนมาถึงวันนี้ช่องเล็กๆของผักกาดหอมได้ สี่หมื่น วิว ภูมิใจมากเลยจ้าก็จะพยายามเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้ติดตามได้สนุกม่วนซื่นต่อไปเด้อจ้ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะจะส่งเห็ดสวยๆออกนอกจอนะคะ ให้พี่น้องทุกท่านนะจ๊ะส่งเห็ดเป็นรูปหัวใจด้วยจ้าส่งเห็ดเป็นรูปหัวใจมาถึงพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า